สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้แอดมายืนอยู่บริเวณหน้าอาคารหลังใหม่นะครับของ สถานีบ้านโป่งนะครับ อีกไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสิบสอง ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ปลายทางกรุงเทพนะครับ จะเข้ามาจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งนะครับ เห็นมาแต่ไกลแล้วนะครับ ฮิตาชิแน่นอนนะครับ ที่บ้านโป่งนะครับจะมีทางรถไฟนะครับผ่านบริเวณหน้าสถานีทั้งหมด สี่ทางนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าวางเสร็จไปแล้วสามทาง อีกหนึ่งทางนะครับจะอยู่ในกำแพง นะครับ วันนี้พอขอรอใจเย็นมากนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสิบสอง คันนี้เป็นรถนั่งปรับอากาศ ชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ เป็นรถนอนนะครับ ปรับอากาศชั้นหนึ่งและชั้นสองทั้งขบวนเลย นะครับ ตัวนี้ก็เป็น เครื่องยนต์ เค ที เอ นะครับ ขีด ห้าสิบ แอล นะครับ หลังรถเศษเทอร์โบลงนะครับ นำเข้ามาทั้งหมดจำนวน ยี่สิบสอง คันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้ number อะไรนะครับ พอขอรอใจเย็นมากเลยครับ เข้าแบบเอื่อยๆ สี่ห้าสองสอง นะครับ number สุดท้ายของรุ่น เอช ไอ ดี นะครับ นี่นะครับ เป็นรถนอนปรับอากาศชั้นหนึ่งและชั้นสองทั้งขบวนเลย ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสิบสอง ต้นทางชุมทางหาดใหญ่
ที่บ้านโป่งสถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เรียบร้อยนะครับรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับรถด่วนพิเศษทางสี่นาราที่สามสองนะครับต้นทาง หาดใหญ่สุดปลายทางสถานีกรุงเทพครับ สามสองนะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีอันดับต่อไปครับ
กำลังเคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ ยาวมากๆเลยนะครับสำหรับด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ